อดัม แกนต์ ศาสตราจารย์ผู้เปลี่ยนโลกการทำงาน สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ อดัม แกนต์ นักจิตวิทยาองค์กรที่อายุน้อยที่สุด ที่ได้รับตำแหน่งศาสตราจารย์ และเป็นผู้เขียนหนังสือขายดีระดับโลก จุดเริ่มต้นของนักคิดผู้ยิ่งใหญ่ อดัม ตั้งแต่เด็กเขามีความสนใจอย่างมาก ในการเรียนรู้และทำความเข้าใจพฤติกรรมมนุษย์ ในวัยเรียน เขาเป็นทั้งนักกีฬาว่ายน้ำ และนักเรียนที่มีผลการเรียนยอดเยี่ยม แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการจัดการเวลา และความมุ่งมั่นตั้งแต่อายุยังน้อย การค้นพบความหลงใหล ระหว่างเรียนที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด อดัมได้ค้นพบความหลงใหลในจิตวิทยาองค์กร เขาสนใจว่าทำไมบางคนประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่น และอะไรทำให้องค์กรบางแห่ง สร้างนวัตกรรมได้ดีกว่าที่อื่น คำถามเหล่านี้นำไปสู่การศึกษา และวิจัยที่ลึกซึ้งในเวลาต่อมา ความสำเร็จในวัยหนุ่ม อดัมได้รับตำแหน่งที่มหาวิทยาลัยวอร์ตัน แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทาง ที่จะเปลี่ยนแปลงโลกการทำงาน แนวคิดที่เปลี่ยนโลก การให้คือการรับ หนังสือเล่มแรกของเขานำเสนอแนวคิดที่ว่าคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน มักจะประสบความสำเร็จในระยะยาว มากกว่าคนที่เน้นแต่จะรับ แนวคิดนี้ท้าทายความเชื่อดั้งเดิมที่ว่า ความเห็นแก่ตัวคือกุญแจสู่ความสำเร็จ ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม ในหนังสือ Original เขาแสดงให้เห็นว่า คนที่กล้าท้าทายสถานะเดิม และนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่กล้าเสี่ยงแบบสุดโต่งเสมอไป ความสำเร็จมาจากการจัดการความเสี่ยงอย่างชาญฉลาด การเรียนรู้จากความล้มเหลว อดัมชี้ให้เห็นว่า ความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว แต่เป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต บทเรียนสำคัญจากอดัมแกน 1. การเปิดใจรับฟัง อดัมเน้นย้ำความสำคัญของการเปิดใจ รับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง และพร้อมที่จะเปลี่ยนความคิด เมื่อมีหลักฐานใหม่ เขาเชื่อว่านี่คือกุญแจสำคัญของการเรียนรู้ และการเติบโต 2. ความกล้าที่จะคิดต่าง เขาสอนว่าการเป็นคนต้นฉบับ ไม่ได้หมายถึงการต้องเป็นคนแรกเสมอไป แต่คือการกล้าที่จะมองสิ่งต่างๆในมุมที่แตกต่าง และกล้าที่จะนำเสนอไอเดียใหม่ๆ 3. พลังของการให้ การเป็นผู้ให้ไม่ได้หมายความว่าต้องเสียเปรียบเสมอไป หากเราให้อย่างฉลาด และรู้จักรักษาขอบเขต การให้จะนำมาซึ่งโอกาสและความสำเร็จในระยะยาว ผลงานและอิทธิพล อดัม แกนไม่เพียงแต่เป็นนักวิชาการที่มีชื่อเสียง แต่ยังเป็นผู้เขียนหนังสือขายดี และที่ปรึกษาให้กับองค์กรชั้นนำระดับโลก เขาใช้ความรู้ทางจิตวิทยา และการวิจัยมาช่วยองค์กรและบุคคลให้ประสบความสำเร็จ บทส่งท้าย เรื่องราวของอดัมแกนสอนเราว่า ความสำเร็จไม่จำเป็นต้องมาจากการแข่งขันหรือเอาชนะผู้อื่นเสมอไป การช่วยเหลือผู้อื่น การเปิดใจเรียนรู้ และการกล้าคิดต่างอย่างสร้างสรรค์ อาจเป็นเส้นทางที่ยั่งยืนสู่ความสำเร็จ ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แนวคิดของอดัมเตือนใจเราว่า การเป็นผู้นำที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงการประสบความสำเร็จส่วนตัว แต่คือการช่วยให้ผู้อื่นประสบความสำเร็จไปพร้อมกับเรา และการสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกให้กับโลก